ครับสวัสดีครับผมอยู่กับชูลูกอีสาน แบ้คโฮซิ่งนะ วันนี้ก็ จะไปรับตัวเจ้า ฮิตาชิ หรือว่าเจ้าส้มลายครับ ออกลุยงานนะ มาด้วยซุปเปอร์เกรด <coughs> โอ้ กงกระติก เดี๋ยวก็เจอแล้วครับ ลุยงานอีกที่หนึ่งครับพี่น้อง เดินทางมาถึงบ้านกรดก็ออกมาเลยครับ ไม่ได้พักเลยครับ งานรออยู่
กลับตรงนี้บอก
ไปเช็ครถก่อน มากับเราน้อยครับเจอตัวแล้วเจ้าส้มลาย กลับรถครับ นี่อยู่นี่เองครับ หน้างานครับ รอเจอกันที่หน้างานครับพี่น้อง ตาเนาะ យកអាធេតនោះមកទុត្រីទុរងទេធេតនោះ โอ้โห ดึ๊บ เสร็จแล้ว หน้าตา ตาครับ ขอบคุณเด้อครับ <laughs>
ออกเดินทาง ไปทำทุกวัน รถทอนดักเงี้ยเหรอ
ไปแล้วครับ ไปลงหน้างานใหม่ น่าจะอีก1 กิโลบ่1 กิโล 2 ขีดเอ๊ะ1 กิโล 5 ขีดครับ ระยะทาง <laughs> ฝนตกแน่นอนเลย ตอนกลับบ้าน น้ำในบุงกียังเต็มเลยครับ ตรงไหนเนาะนี่หาทางหาที่ลงไม่เจอพี่น้อง โอ้ ย ทำงานวันแรกก็เฉยชาเลยครับ
กินชาเฉย
น่าจะไปข้างในนี่นะอู้ไปข้างในนี้ลึกมากเลยนะ อยู่ในป่าติดเลย
แล้วก็ต้องอยู่ กับทีมงานอีแตนซิ่ง
ตรงนี้จะเป็น ลานตักมันนะครับ โอ้รับซื้อมัน แล้วก็จะเป็นหินคลุกนะครับ ที่ กองอยู่ครับ น่าจะได้ตักตรงนี้เลย ทีมงานจะได้ลุยกันตรงนี้นะครับ ตักไปเทอยู่นู่นที่ผม ทำอยู่ วันแรกครับ
ถ่ายทั้งทำได้ไหม
โกยตุเลยโซ่ยเลย มัดไว้อย่าให้กลิ่นออก
ไง
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
กดซับกันไป
กดซับไว้ผมด้วย <laughs>
เอาตกมาดีวะ ออกสิ